สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Woratle Channel ครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึง รหัสไปรษณีย์ประเทศไทย โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง มีจังหวัดอะไรบ้าง และอำเภออะไรบ้าง แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ไปดูกันเลยครับ แผนที่โซนภาคอีสาน สอง มี สิบ จังหวัด รหัสไปรษณีย์จังหวัดขอนแก่น มีทั้งหมด ยี่สิบหก อำเภอ รหัสไปรษณีย์อำเภอเมืองขอนแก่น สี่ศูนย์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  ไปรษณีย์ขอนแก่น ยกเว้น ตำบลท่าพระ และตำบลดอนหัน ใช้รหัส สี่ศูนย์สองหกศูนย์ ไปรษณีย์ท่าพระขอนแก่น ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น ใช้รหัส สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง ไปรษณีย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ศูนย์ไปรษณีย์ขอนแก่น ใช้รหัส สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์ไปรษณีย์ขอนแก่น อำเภอโนนศิลา อำเภอบ้านไผ่ อำเภอบ้านแฮด สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไปรษณีย์บ้านไผ่ อำเภอพล สี่ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ อำเภอชุมแพ สี่ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ ยกเว้นตำบลโนนหัน ตำบลนาหนองทุ่ม ตำบลโนนสะอาด และตำบลหนองเขียด ใช้รหัส สี่ศูนย์สองเก้าศูนย์ ไปรษณีย์โนนหัน อำเภอน้ำพอง สี่ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ ยกเว้นตำบลน้ำพอง เฉพาะหมู่ที่ สองถึงแปด สิบสาม สิบห้า สิบหก ตำบลกุดน้ำใส ตำบลม่วงหวาน และตำบลสะอาด ใช้รหัส สี่ศูนย์สามหนึ่งศูนย์ ไปรษณีย์น้ำพองเก่า อำเภอภูเวียง อำเภอเวียงเก่า อำเภอหนองนาคำ สี่ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ ไปรษณีย์ภูเวียง อำเภอโคกโพชัย อำเภอมัญจาคีรี สี่ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ไปรษณีย์มัญจาคีรี อำเภอกระนวน อำเภอซำสูง สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์ ไปรษณีย์กระนวน อำเภอชนบท สี่ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ อำเภอหนองสองห้อง สี่ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ อำเภอหนองเรือ สี่ศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ยกเว้นตำบลจระเข้ ตำบลบ้านกง ตำบลยางคำ และตำบลบ้านผือ ใช้รหัส สี่ศูนย์สองสี่ศูนย์ ไปรษณีย์ดอนโมง อำเภอสีชมพู สี่ศูนย์สองสองศูนย์ อำเภอแวงน้อย สี่ศูนย์สองสามศูนย์ อำเภออุบลรัตน์ สี่ศูนย์สองห้าศูนย์ อำเภอบ้านฝาง สี่ศูนย์สองเจ็ดศูนย์ อำเภอเขาสวนกวาง สี่ศูนย์สองแปดศูนย์ อำเภอพระยืน สี่ศูนย์สามสองศูนย์ อำเภอแวงใหญ่ สี่ศูนย์สามสามศูนย์ อำเภอปือน้อย สี่ศูนย์สามสี่ศูนย์ อำเภอภูผาม่าน สี่ศูนย์สามห้าศูนย์ รหัสไปรษณีย์จังหวัดอุดรธานี มีทั้งหมด ยี่สิบ อำเภอ รหัสไปรษณีย์อำเภอเมืองอุดรธานี สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปรษณีย์อุดรธานี ยกเว้นตำบลโนนสูง และตำบลหนองไผ่ ใช้รหัส สี่หนึ่งสามสามศูนย์ ไปรษณีย์บ้านชัยพร อำเภอกุมภาวาปี อำเภอประจักษ์ศิลปาคม สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ ยกเว้นตำบลพันดอน ตำบลผาสุก ตำบลปะโค และตำบลเสอเพลอ ใช้รหัส สี่หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ไปรษณีย์พันดอน ไปรษณีย์กุมภาวาปี อำเภอกู่แก้ว อำเภอพิบูลรักษ์ อำเภอหนองหาน สี่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ไปรษณีย์หนองหาน ยกเว้นตำบลบ้านเชียง ตำบลบ้านยา และตำบลหนองสระปา ใช้รหัส สี่หนึ่งสามสองศูนย์ ไปรษณีย์บ้านเชียง อำเภอเพ็ญ สี่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ อำเภอบ้านผือ สี่หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ อำเภอบ้านดุง สี่หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ อำเภอน้ำโสม สี่หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ อำเภอหนองวัวซอ สี่หนึ่งสองสองศูนย์ ยกเว้นตำบลหนองวัวซอ ตำบลหมากย่า ตำบลน้ำพ่น และตำบลหนองบัวบาน ใช้รหัส สี่หนึ่งสามหกศูนย์ ไปรษณีย์หมากย่า อำเภอศรีธาตุ สี่หนึ่งสองสามศูนย์ อำเภอโนนสะอาด สี่หนึ่งสองสี่ศูนย์ อำเภอกุดจับ สี่หนึ่งสองห้าศูนย์ อำเภอสร้างคอม สี่หนึ่งสองหกศูนย์ อำเภอวังสามหมอ สี่หนึ่งสองแปดศูนย์ อำเภอไชยวาน สี่หนึ่งสองเก้าศูนย์ อำเภอทุ่งฝน สี่หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ อำเภอหนองแสง สี่หนึ่งสามสี่ศูนย์ อำเภอนายูง สี่หนึ่งสามแปดศูนย์ รหัสไปรษณีย์จังหวัดเลย มีทั้งหมด สิบสี่ อำเภอ รหัสไปรษณีย์อำเภอเมืองเลย สี่สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปรษณีย์เลย ยกเว้นตำบลนาอ้อ ตำบลศรีสองรัก และตำบลนาแขม ใช้รหัส สี่สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ ไปรษณีย์นาอ้อ อำเภอเชียงคาน สี่สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ อำเภอด่านซ้าย สี่สองหนึ่งสองศูนย์ อำเภอวังสะพุง สี่สองหนึ่งสามศูนย์ อำเภอท่าลี่ สี่สองหนึ่งสี่ศูนย์ อำเภอปากชม สี่สองหนึ่งห้าศูนย์ อำเภอภูเรือ สี่สองหนึ่งหกศูนย์ อำเภอนาแห้ว สี่สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ อำเภอภูกระดึง สี่สองหนึ่งแปดศูนย์ อำเภอหนองหิน สี่สองหนึ่งเก้าศูนย์ อำเภอนาด้วง สี่สองสองหนึ่งศูนย์ อำเภอเอราวัณ สี่สองสองสองศูนย์ อำเภอภูหลวง สี่สองสองสามศูนย์ อำเภอผาขาว สี่สองสองสี่ศูนย์ รหัสไปรษณีย์จังหวัดหนองคาย มีทั้งหมด เก้า อำเภอ รหัสไปรษณีย์อำเภอเมืองหนองคาย สี่สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปรษณีย์หนองคาย ยกเว้นตำบลค่ายบกหวาน ตำบลพลสว่าง และตำบลพระธาตุบางพวน ใช้รหัส สี่สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ ไปรษณีย์ค่ายบกหวาน อำเภอสะไคร สี่สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ ไปรษณีย์ค่ายบกหวาน อำเภอท่าบ่อ สี่สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ อำเภอโพนพิสัย อำเภอรัตนวาปี สี่สามหนึ่งสองศูนย์ ไปรษณีย์โพนพิสัย อำเภอโพตาก อำเภอศรีเชียงใหม่ สี่สามหนึ่งสามศูนย์ ไปรษณีย์ศรีเชียงใหม่ อำเภอสังคม สี่สามหนึ่งหกศูนย์ อำเภอเฝ้าไร่ สี่สามสองสามศูนย์ รหัสไปรษณีย์จังหวัดมหาสารคาม มีทั้งหมด สิบสาม อำเภอ รหัสไปรษณีย์อำเภอเมืองมหาสารคาม สี่สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปรษณีย์มหาสารคาม อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย สี่สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ อำเภอวาปีปทุม สี่สี่หนึ่งสองศูนย์ อำเภอกุดรัง อำเภอบรบือ สี่สี่หนึ่งสามศูนย์ ไปรษณีย์บรบือ อำเภอโกสุมพิสัย สี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์ อำเภอกันทรวิชัย สี่สี่หนึ่งห้าศูนย์ อำเภอชื่นชม อำเภอเชียงยืน สี่สี่หนึ่งหกศูนย์ ไปรษณีย์เชียงยืน อำเภอนาเชือก สี่สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์ อำเภอนาดูน สี่สี่หนึ่งแปดศูนย์ อำเภอแกดำ สี่สี่หนึ่งเก้าศูนย์ อำเภอยางศรีสุราษฎร์ สี่สี่สองหนึ่งศูนย์ รหัสไปรษณีย์จังหวัดร้อยเอ็ด มีทั้งหมด ยี่สิบ อำเภอ รหัสไปรษณีย์อำเภอเมืองร้อยเอ็ด อำเภอจังหาร อำเภอเชียงขวัญ สี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปรษณีย์ร้อยเอ็ด ยกเว้นตำบลพลับพลา และตำบลหมูม้น ใช้รหัส สี่ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ไปรษณีย์ธวัชบุรี อำเภอโพนทอง สี่ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ อำเภอเสลภูมิ สี่ห้าหนึ่งสองศูนย์ อำเภอสุวรรณภูมิ สี่ห้าหนึ่งสามศูนย์ อำเภอพนมไพร อำเภอหนองฮี สี่ห้าหนึ่งสี่ศูนย์ ไปรษณีย์พนมไพร อำเภอเกษตรวิสัย สี่ห้าหนึ่งห้าศูนย์ อำเภออาจสามารถ สี่ห้าหนึ่งหกศูนย์ อำเภอทุ่งเขาหลวง อำเภอธวัชบุรี สี่ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ ไปรษณีย์ธวัชบุรี อำเภอจตุรักษ์ภักดิ์พิมาน สี่ห้าหนึ่งแปดศูนย์ อำเภอปทุมรัตต์ สี่ห้าหนึ่งเก้าศูนย์ อำเภอหนองพอก สี่ห้าสองหนึ่งศูนย์ อำเภอเมืองสรวง สี่ห้าสองสองศูนย์ อำเภอโพชัย สี่ห้าสองสามศูนย์ อำเภอโพนทราย สี่ห้าสองสี่ศูนย์ อำเภอเมยวดี สี่ห้าสองห้าศูนย์ อำเภอศรีสมเด็จ สี่ห้าสองหกศูนย์ ยกเว้นตำบลสวนจิก และตำบลโพไส ใช้รหัส สี่ห้าสองแปดศูนย์ ไปรษณีย์โสกเชือก รหัสไปรษณีย์จังหวัดกาฬสินธุ์ มีทั้งหมด สิบแปด อำเภอ รหัสไปรษณีย์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ อำเภอดอนจาน สี่หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปรษณีย์กาฬสินธุ์ อำเภอกุฉินารายณ์ สี่หกหนึ่งหนึ่งศูนย์ อำเภอยางตลาด สี่หกหนึ่งสองศูนย์ อำเภอกมลาไสย อำเภอฆ้องชัย สี่หกหนึ่งสามศูนย์ ไปรษณีย์กมลาไสย อำเภอสหัสขันธ์ สี่หกหนึ่งสี่ศูนย์ อำเภอสมเด็จ สี่หกหนึ่งห้าศูนย์ อำเภอเขาวง สี่หกหนึ่งหกศูนย์ อำเภอห้วยเม็ก สี่หกหนึ่งเจ็ดศูนย์ อำเภอคำม่วง อำเภอสามชัย สี่หกหนึ่งแปดศูนย์ ไปรษณีย์คำม่วง อำเภอท่าคันโท สี่หกหนึ่งเก้าศูนย์ อำเภอร่องคำ สี่หกสองหนึ่งศูนย์ อำเภอหนองกรุงศรี สี่หกสองสองศูนย์ อำเภอนามน สี่หกสองสามศูนย์ อำเภอห้วยผึ้ง สี่หกสองสี่ศูนย์ อำเภอนาคู สี่หกสองห้าศูนย์ รหัสไปรษณีย์จังหวัดสกลนคร มีทั้งหมด สิบแปด อำเภอ รหัสไปรษณีย์อำเภอเมืองสกลนคร สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปรษณีย์สกลนคร ยกเว้น ตำบลขมิ้น และตำบลหนองลาด ใช้รหัส สี่เจ็ดสองสองศูนย์ ไปรษณีย์ดงมะไฟ ตำบลท่าแร่ ใช้รหัส สี่เจ็ดสองสามศูนย์ ไปรษณีย์ท่าแร่ อำเภอสว่างแดนดิน สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ ยกเว้นตำบลแวง ตำบลตาลโกน ตำบลตาลเนิ้ง ตำบลพันนา และตำบลท่าทอง ใช้รหัส สี่เจ็ดสองสี่ศูนย์ ไปรษณีย์ดอนเขือง อำเภอวานรนิวาส สี่เจ็ดหนึ่งสองศูนย์ อำเภอพรรณานิคม สี่เจ็ดหนึ่งสามศูนย์ ยกเว้นตำบลนาหัวบ่อ และตำบลพอกน้อย ใช้รหัส สี่เจ็ดสองสองศูนย์ ไปรษณีย์ดงมะไฟ อำเภอบ้านม่วง สี่เจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์ อำเภอวาริชภูมิ สี่เจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ อำเภอพังโคน สี่เจ็ดหนึ่งหกศูนย์ อำเภออากาศอำนวย สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ อำเภอกุดบาก สี่เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์ อำเภอสองดาว สี่เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์ อำเภอกุสุมาลย์ สี่เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ ยกเว้นตำบลอุ่มจาน และตำบลนาเพียง ใช้รหัส สี่เจ็ดสองสามศูนย์ ไปรษณีย์ท่าแร่ อำเภอโพนนาแก้ว สี่เจ็ดสองสามศูนย์ ไปรษณีย์ท่าแร่ อำเภอคำตากล้า สี่เจ็ดสองห้าศูนย์ อำเภอเต่างอย สี่เจ็ดสองหกศูนย์ อำเภอนิคมน้ำอูน สี่เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ อำเภอโคกศรีสุพรรณ สี่เจ็ดสองแปดศูนย์ อำเภอเจริญศิลป์ สี่เจ็ดสองเก้าศูนย์ อำเภอภูพาน สี่เจ็ดสามหนึ่งศูนย์ รหัสไปรษณีย์จังหวัดนครพนม มีทั้งหมด สิบสอง อำเภอ รหัสไปรษณีย์อำเภอเมืองนครพนม สี่แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปรษณีย์นครพนม อำเภอธาตุพนม สี่แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ อำเภอท่าอุเทน สี่แปดหนึ่งสองศูนย์ อำเภอนาแก อำเภอวังยาง สี่แปดหนึ่งสามศูนย์ ไปรษณีย์นาแก อำเภอนาทม อำเภอบ้านแพง สี่แปดหนึ่งสี่ศูนย์ ไปรษณีย์บ้านแพง อำเภอศรีสงคราม สี่แปดหนึ่งห้าศูนย์ อำเภอปลาปาก สี่แปดหนึ่งหกศูนย์ อำเภอเรณูนคร สี่แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์ อำเภอนาว่า สี่แปดหนึ่งแปดศูนย์ อำเภอโพนสวรรค์ สี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์ รหัสไปรษณีย์จังหวัดมุกดาหาร มีทั้งหมด เจ็ด อำเภอ รหัสไปรษณีย์อำเภอเมืองมุกดาหาร สี่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปรษณีย์มุกดาหาร อำเภอคำชะอี สี่เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ อำเภอดอนตาล สี่เก้าหนึ่งสองศูนย์ อำเภอนิคมคำสร้อย สี่เก้าหนึ่งสามศูนย์ อำเภอดงหลวง สี่เก้าหนึ่งสี่ศูนย์ อำเภอหว้านใหญ่ สี่เก้าหนึ่งห้าศูนย์ อำเภอหนองสูง สี่เก้าหนึ่งหกศูนย์